Red flag หรือแค่ความแตกต่าง
ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าพฤติกรรมบางอย่างที่แฟนเราทำแล้วเรารู้สึกมันไม่ชอบเนี่ยมันเป็น red flag จริงๆ หรือมันเป็นแค่ความไม่ชอบส่วนตัวของเราเอง งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมายกตัวอย่างของ red flag ให้ดูสักประมาณสิบข้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Grab and Grow โตไปด้วยกัน พบกับหวานจาก Vegan Calendar
ลูกปลา Healthy Diary with me ค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Red flag หรือแค่ความแตกต่าง
ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าพฤติกรรมบางอย่างที่แฟนเราทำแล้วเรารู้สึกมันไม่ชอบเนี่ยมันเป็น red flag จริงๆ หรือมันเป็นแค่ความไม่ชอบส่วนตัวของเราเอง
หรือเป็นความแตกต่างระหว่างกันและกันนะ อันนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือว่าจะเป็นแฟนนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องง่ายๆนะคะ บางคนน่ะคิดว่าเรื่องการไม่ยอมให้ไปเจอเพื่อนต่างเพศ บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ย อันนี้เขาหึงหวงหรือเปล่านะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้ามองให้ลึกกว่านั้นน่ะ บางคนเขามีเป้าหมายในการควบคุมเรา ควบคุมพฤติกรรมบางอย่างของเรา
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าในพฤติกรรมบางอย่างที่มันดูคล้ายกัน มันอาจจะทับซ้อนได้ในเรื่องว่า อันนี้เขาห่วงหรือเปล่า อันนี้คือมันมันเป็นแค่ความนิสัยของเขาหรือเปล่า หรือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ลึกลงไปมากกว่านั้น คือเขาไม่ได้แค่แบบว่าเผินๆ แต่ว่าเอ้ยเขาอยากควบคุมเราหรือเปล่า ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นความแตกต่างกันระหว่าง red flag กับสิ่งที่เอ่ออาจจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่ถึงกับ red flag แล้วนี้จะดูยังไงว่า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 การอย่างเงี้ยมันคือการควบคุมไหม
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าจริงๆแล้วได้ยินคำว่า red flag บ่อยใช่ไหมคะ จริงๆมันมีสามอย่าง คือ red flag yellow flag แล้วก็ green flag อย่าง red flag นะคะ ก็คือสิ่งที่อาจจะส่งผลอันตรายในความสัมพันธ์ เราจะต้องรีบแก้ไขโดยด่วน หรือว่าเป็นสิ่งที่เวลาเจอเนี่ยเราอาจจะต้องรีบถอยทันที เช่น ถ้าสมมติว่าเขาบังคับเรื่องการแต่งตัว หรือพูดโกหกซ้ำๆ ไม่พูดความจริง
คือเหมือนว่าทุกอย่างอ่ะมันมันฟังดูแบบนั่นคือ red flag เลยเหรอเลยอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่ามันจะต้องดูในสถานการณ์ของแต่ละอันด้วย ต้องดูใน context ของแต่ละอันแล้วก็ดูปัจจัยอื่นประกอบด้วยเหมือนกันว่า อันเนี้ยคือ red flag จริงๆหรือเปล่า อย่างที่บอกว่าโอเคเขาในเรื่องของการแต่งตัวเนี่ยห้ามแต่งตัวแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยคือมันก็อาจจะแล้วแต่ครั้งคือแบบว่าห้ามตลอดเลยในประการแบบนี้หรือเฮ้ยถ้าจะไปงานนี้คือมันเป็น setting แบบนี้มันเป็นเอ่อกาลเทศะแบบนี้เขาเอ้ยแบบนี้ไม่ดีนะเออใส่แบบนี้ดีกว่าอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่
อืม อืมอืม
red flag นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูว่าในสถานการณ์แบบไหนด้วย
หรือบางอย่างเช่นการใช้คำพูดแล้วทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เช่นมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ดีอะทุกคน ด้วยคำพูดหรือว่าการใช้คำรุนแรง
เป็นการกด
เออ เหมือนกดให้เรารู้สึกไม่ดี เออ อันนี้ก็ถือว่าเป็น red flag ค่ะ ซึ่งถ้าสมมติทุกคนกำลังเจอความสัมพันธ์ที่เป็น red flag จริงๆอะ อันเนี้ยทุกคนอาจจะต้องเริ่มพิจารณาแหละว่าเราจะทำยังไงกับมันดี เรา fix มันได้ไหม หรือว่าเราถอยดีกว่า อ่ะ แล้ว yellow flag พี่หอยคิดว่ามันคืออะไร
Yellow flag มันก็เหมือนแบบตรงกลางเนาะคือแบบอาจจะเป็นการเฝ้าระวังหรือเปล่าเหมือนว่าสมมติว่าเราขับรถอะไฟเหลืองก็คือแบบระวังจะหยุดนึกออกไหมเออนี่ก็แบบเป็นการเฝ้าระวังว่าอันนี้มีแนวโน้มที่จะไปเป็น
อืม
red flag ไหม หรือว่าจริงๆแล้วมันคือไม่ได้เป็นอะไร
อืม ใช่ อย่างเช่นความต่างบางอย่าง เออ แฟนเป็น introvert ชอบอยู่บ้าน แต่ผู้หญิงอาจจะคิดว่า เอ้ย ไม่เคยไปเจอพ่อแม่ ไม่เคยไปเจอเพื่อนเราเลย ทำไมนะ เขาอาจจะแค่ชอบพักผ่อนอยู่บ้าน แต่ว่าถ้าคุยกันจริงๆ เขาอาจจะยอมไปก็ได้ ซึ่งอันเนี้ย yellow flag อย่างที่บอกค่ะ มันเป็นสิ่งที่แค่เฝ้าระวัง แล้วก็รอดูว่าเราปรับกันได้ไหม ถ้าเราปรับกันได้ ก็มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เรามีความสุขมากขึ้น หรืออย่าง green flag นะคะ ก็คือเหมือนใน TikTok จะเยอะมาก ก็คือ feel แบบประมาณว่าเจอแบบนี้แล้ว โอเค
อืม
เออก็จะเป็นเช่นสมมุติว่าแบบ
ผ่านเลย
เออผ่านเลยก็คือแบบไม่โกหกมีพื้นที่ส่วนตัวให้กันโดยที่ไม่ทำให้เรารู้สึกเออ
ไม่ได้เยอะเกินไปไม่ได้อะไรอย่างนั้นอ่าก็คือแบบก็คือเรียกว่าเป็นคือคือ
เออพวกนี้ก็จะเป็น green flag
flag มันคือสัญญาณแล้วกันเนาะ red flag ก็คือสัญญาณที่อาจจะแบบนำไปสู่ toxic relationship yellow flag ก็คือเป็นสัญญาณที่อาจจะนำไปสู่ red flag แล้วก็ส่วน green flag ก็คือเป็นสัญญาณที่จะนำไปสู่ healthy relationship ได้ประมาณนั้นมากกว่าอืม
ใช่ ก็จะประมาณนั้น งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมายกตัวอย่างของ Red Flag ให้ดูสักประมาณสิบข้อ อย่างที่เราไป search มานะคะ ก็จะมีตัวอย่างประมาณแบบ ห้าหก ข้อที่มันดูชัดมากๆ แล้วก็หามาเพิ่มให้ อย่างแรกก็คือการสื่อสารไม่ตรงกันหรือว่ากำลังโดน manipulate อันนี้อ้างอิงจากทฤษฎี gaslighting นะคะ ที่เราเคยพูดกันก็คือบางคนอ่ะจะมีการใช้คำพูดที่ไม่เหมือนกัน หมายถึงเรื่องเรื่องนึงบางคนจะสื่อสารแบบนึง บางคนจะรับสารแบบนึง แต่บางคนจะใช้พฤติกรรมบางอย่างเพื่อควบคุมเรา สมมุติว่าเราจับได้ว่าเรื่องเนี้ยเขาโกหก แล้วเขาพูดว่าเธอคิดไปเอง ทั้งที่มันมีหลักฐานอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็อาจจะเป็นพฤติกรรม
หรือไม่ก็อาจจะเป็นการที่บอกว่านั่นเป็นเพราะเธอปะฉันเลยต้องทำแบบนี้
เออ อันนี้ใช่เลย เช่นสมมติว่าเราโดนนอกใจแล้วเราจับได้ แล้วเขาก็พูดว่าก็เพราะว่าเธอไม่อยู่ เขาก็เลยเหงาเลยต้องไปทำสิ่งสิ่งนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือเราโดนนอกใจถูกไหม แล้วเขาทำผิด แต่เขากลับยกความผิดส่วนนั้นมาให้เรา แล้วก็อ้างว่าเพราะมันเป็นเพราะเธอนั่นแหละที่ทำให้เขารู้สึกเหงา เขาเลยต้องทำสิ่งนี้ อย่างเนี้ยค่ะ ก็คือเป็นพฤติกรรม gaslighting เหมือนกัน กดจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราผิดแล้ววะ แล้วเราก็จะงงไปเลยค่ะ อย่าง manipulate อ่ะมันคือการที่พยายามควบคุมใช่ไหมคะ เขาก็จะเริ่มทำพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆเราเป็นคนผิด หรือว่าจริงๆเราเป็นแบบนี้ จนสุดท้ายเราก็เชื่อตามที่เขาพยายามจะสื่อจริงๆ เรียกว่าพฤติกรรม manipulate
แล้วเราก็จะทำในพฤติกรรมที่เขาวางมาให้ว่าเฮ้ยฉันพูดอย่างนี้เธอจะต้องปรับเปลี่ยนตรงนี้สุดท้ายก็คือมาเป็นการแก้ไขเราโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวขนาดนั้นเป็นการแบบเหมือนการควบคุมพฤติกรรม
ใช่ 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 สองนะคะ ก็จะเป็นในเชิงว่าเป็นคนที่ไม่เปิดเผยตัวตน หรือเป็นคนที่ขี้อาย อย่างการไม่เปิดเผยตัวตนก็จะเป็นเชิงคนที่มีความลับ มีกำแพง ไม่ให้เข้ามา มีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนไม่ชอบพูด เป็นคนไม่ชอบเล่า ไม่ชอบอธิบาย แต่ถ้าถามก็ตอบ เออ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แบบเห็นได้ชัด ซึ่งพบได้เยอะในผู้ชายนะคะ คือบางคนเขามีปัญหา เราถามว่า เออ ช่วงนี้งานเธอเป็นไงบ้าง ก็บอก เออ ก็ดี ต่อให้เครียดก็จะพูดว่า เออ มีปัญหานิดหน่อย แต่ก็จะไม่ได้เล่าให้ฟังต่อ เออ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราค่อยๆคุยไปเรื่อยๆ ไปเชื่อว่าถ้าเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาได้อะ เขาก็จะค่อยๆยอมเปิดใจแล้วก็เล่าให้เราฟังค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแค่ความต่างทุกคน ซึ่งเราสามารถคุยกันได้ ถ้าอย่างเป็นกำแพงก็จะเป็นในเชิงว่าสมมติว่าเราชวนไปเจอเพื่อน ชวนไปเจอที่บ้าน แต่เขาก็จะพยายามหลีกเลี่ยงอย่างชัดเจน ก็คือ ไม่ได้ไม่ได้ตลอดเลย หรือว่าถ้าสมมติว่าเราถามเขาก็จะเหมือนมีพื้นที่ตรงนึงที่เราเข้าไปไม่ถึงสักทีอย่างเงี้ยค่ะ จะเรียกว่าแบบเป็นกำแพงไม่ใช่ boundary ก็คือแบบเป็น wall ชัดมากว่าอย่าเข้ามานะตรงนี้พื้นที่ส่วนตัวตรงเนี้ยเขาอาจจะมีไว้ทำไมก็ได้ มีไว้เพื่อให้เราไม่สาวไปถึงเรื่องอื่นก็ได้ หรือว่ามีไว้เพื่อตัวเขาเองก็ได้แต่สุดท้ายอ่ะพอมันเป็นระยะห่างระหว่างกันที่มันเยอะเกินไปอ่ะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราสั่นคลอนได้ค่ะ
การไม่เปิดเผยตัวตนมันเหมือนอีกอีกในมุมหนึ่งอะมันเหมือนเป็นการปิดบังบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันบางทีที่แบบว่าจริงๆช่วงนี้มันเห็นเยอะเนาะแบบโลกสองใบอะที่เห็นแบบว่าโอเคไม่เปิดเผยตัวตนในเชิงที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเราไปเจอคนนี้แล้วมันจะ
ใช่ อ่า
connect connect กันอ้าวคนนี้เป็นแฟนคนนี้ไม่ใช่หรอเอานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสัญญาณละกันว่าแบบว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเขาไม่เปิดเผยตัวตนในเชิงที่ว่ามันไม่ใช่ในเชิงว่าเขาขี้อายหรือว่าเขามีประเด็นอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นการที่แบบพยายามจะอยู่กับเราโดยปิดปกปิดอะไม่ไม่ไม่เจอใครเลยอยู่กันแค่สองคนในห้องเท่านั้นออกมาคือแบบคนละเรื่องเลยอะไรเงี้ยอันเนี้ย
อืมอืม อืม เออ เออ
มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบอาจจะเป็น red flag ได้
แล้วก็จริงๆอย่างเรื่องนี้แปลว่ายังไม่ยกตัวอย่างได้ง่ายก็จะเป็นพวกโซเชียลคือผู้ชายบางคนเขาไม่เล่นทุกคนหมายถึงเขาไม่เล่นจริงๆไม่เล่นจริงๆเพราะว่าอาจจะแค่เป็นพวกส่อง
อืม
ส่องเฉยๆแต่ไม่ลง story ไม่ได้ลงรูปอะไรแต่ในขณะที่บางคนเนี่ยลงทุกอย่างในชีวิตก็ดูเป็นคนอัปเดต real time แต่ว่าไม่ลงเกี่ยวกับเราเลยอย่างเงี้ยก็ค่อยน่า concern นะคะว่าเรื่องเนี้ยเขามีตรงนี้ไว้ให้ใครเขามีคนอื่นอีกหลายคนหรือเปล่า
อืม อืม
อีกอันนึงที่พบได้เยอะก็คือขี้หึงนะคะหรือว่าแค่รักมากเกินไป
อืม
อารมณ์แบบหึงหวงเยอะไม่ให้มีเพื่อนผู้ชายไม่ให้แต่งตัวแบบนี้พี่หวานคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
อืมมันก็ต้องดูว่ามันมันกระทบไหมอ่ะมันมันแล้วแต่อะคือถ้าสมมติว่าแบบขี้หึงขี้หวงแล้วถ้ามันไปกระทบต่อว่าโอเคเออเนี่ยเขามีเพื่อนร่วมงานใหม่เป็นผู้ชายแล้วแบบแบบไม่ได้เลยทำงานอันเนี้ยปัญหาละอันนี้จะเป็นปัญหาละแล้วเขาจะทำงานยังไงหรือว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบเอ้ยแล้ว
อืม
you พอ you หวงแล้ว you ทำพฤติกรรมอะไรหรือเปล่าทำอะไรที่แบบแสดงความเป็นเจ้าของอาจจะแบบบางทีมันก็จะมีมีรอยมีอะไรขึ้นมาก็ได้เลยแบบว่าที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนนี้มีเจ้าของนะหรืออะไรทำอะไรที่แบบมันมันไม่ถูกมารยาทอะอะไรอย่างเงี้ยเราว่าอันนี้ก็จะเป็นปัญหา
เป็นเรื่องขึ้นมา อืม อืมอืม แต่ว่าบางอย่างมันก็ดู make sense อย่างเช่นสมมติว่ารู้สึกสงสัยเพื่อนคนนี้แล้วก็ขอเช็คแชทอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้ามันไม่มีอะไรอ่ะมันสามารถให้ดูกันได้แล้วบางคนเวลาคบกันเขาก็ให้รหัสผ่านคือไม่ได้บอกว่าการให้รหัสผ่านเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีนะคะทุกคนแต่หมายถึงบางคนที่เขารู้สึกว่ามันไม่มีผลอะไรอ่ะเออก็ให้ให้ไปอย่างเงี้ยก็มีซึ่งปาก็มีเพื่อนหลายคนที่เขาให้รหัสผ่านแฟนโดยที่เขาแบบบริสุทธิ์ใจมากเพราะว่ามันไม่มีเรื่องอะไรที่เขาต้องกังวลแบบเธอสามารถเช็คแชทฉันได้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปารู้สึกว่ามันก็เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจอย่างหนึ่งที่ดีโดยที่แฟนยิ่งแฟนเห็นอย่างนั้นอะแฟนอาจจะยิ่งไม่ขอดูเลยก็ได้ทุกคน <laughs> คือบางคนเนี่ยอย่างปากับพี่หวานอะเรามีรหัสผ่านของกันโดยที่เราไม่เคยมาขอเช็คกันเลยว่าเธอคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามีพื้นที่ที่มันแบบ safe แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเขาไม่เคยทำตัวให้เราสงสัยอย่างอันเนี้ยแฟนอะก็จะลดพฤติกรรมขี้หึงหวงลงได้ด้วยซ้ำอย่างที่เมื่อกี้ที่พูดว่าแบบหึงมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องดูด้วยว่าที่เขาหึงอะเราทำอะไรหรือเปล่าหลายๆครั้ง
มันก็ต้องดูเป็นแบบว่าเป็นแบบทั่วไปเลยคือหึงตลอดทุกคนหรือว่ามันแบบเฉพาะคนนี้ที่เราสนิทแล้วมันเป็นแบบอะไรที่ใหม่แล้วเขาแบบความกลัวมันเออเขาไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ คนนี้เออ เออเขาไม่เข้าใจจริงๆ เออ
เอ
ถัดมานะคะก็จะเป็นขี้โมโหและอารมณ์รุนแรงหรือแค่เป็นคนอารมณ์ร้อนง่าย อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก anger management นะคะ ก็บางคนเนี่ยเขาก็จะเป็นคนโมโหของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ใช้ความรุนแรงตั้งแต่เด็กซึ่งที่เคยได้ยินมาก็จะมีแบบผู้ชายบางคนแบบชอบต่อยกำแพงอะไรเงี้ยทุกคน หรือมีรอยแผลเป็น
ซึ่งอันนี้คือ red flag ปะไม่ถูกเหรอ
ซึ่งแปลว่ามันคือ red flag ใช่ใช่ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น
อ๋อ
red flag นะทุกคน แล้วทีนี้ผู้หญิงบางคนก็จะรู้สึกกลัว เพราะว่าเรารู้สึกว่าขนาดเขาโมโหอ่ะเขายังจัดการตัวเองยากเลย แล้วถ้าเป็นเรา เท่าที่เคยได้ยินอ่ะมันก็จะมีแบบทะเลาะกันแล้วโดนผลักโดยที่เขาอาจจะไม่ตั้งใจแหละแต่เขาคุมตัวตัวเองไม่ได้ แต่ว่ามันต้องดูว่าเขาพยายามปรับปรุงตัวเองไหม อันเนี้ยสำคัญ คือบางคนรู้ว่าตัวเองขี้โมโห แต่ก็ไม่ได้ manage อะไรกับมัน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาพยายามจะแบบไป therapy นะ แบบไปบำบัดหรือรู้จักขอโทษแล้วก็ครั้งหน้าไม่ทำอีก คือสัญญาโดยทำจริงๆอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเข้าใจกันได้ แต่ถ้ามันเกิดซ้ำๆหลายครั้งแล้วอะทุกคนอาจจะต้องรู้แล้วว่าอันเนี้ยมันไม่ปลอดภัยแหละ หมายถึงเราอาจจะต้องเจอสิ่งนี้ไปตลอดชีวิตถ้าเรายอม เพราะฉะนั้น red flag อย่างการทำร้ายร่างกายแปลว่ามันอันตราย เออ ถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออก ลองจินตนาการว่าเรามีลูก เราอยากให้ลูกสาวของเราไปเจอเรื่องนี้ไหม ถ้าไม่แปลว่าเรื่องนี้ต้องถอยแหละ
แต่กับอารมณ์ร้อนอะความแตกต่างก็คือแบบว่าสมมติว่าเจอนี้มาแล้วคิดหงุดหงิดง่ายอะไรเงี้ยเอาหงุดหงิดง่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรรอบข้างไม่ได้ทำอะไรเสียหายหรือแม้แต่จะเป็นการทำร้ายตัวเองนี่ก็ไม่ได้นะการทำร้ายตัวเองก็ก็ก็ไม่ได้สมควรอยู่แล้วต่อยกำแพงหรือว่าทำอะไรพวกนั้นอันเนี้ยก็คือก็คืออารมณ์รุนแรงนั่นแหละเออแต่อารมณ์ร้อนก็คือแบบแค่ปี๊ดง่ายอะลงง่ายเปลี่ยนง่ายอะไรพวกนั้นซึ่งมันเป็นความสวิงเฉยๆอืม
อืมอืมอืม อืม ให้เกิดความเสียหาย อ่าใช่ใช่ อืม ใช่ ซึ่งแปลว่าถ้าเป็นในเชิงที่มันไม่เกี่ยวกับการใช้กำลังอ่ะมันค่อนข้างปรับได้
อืม
เออสมาธิก็ควบคุมได้อะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ต้องดูให้ดีข้อนี้สำคัญ ข้อที่ห้าค่ะ ให้เวลาระหว่างกันน้อย หรือว่าเป็นคนรักอิสระ Red flag นะคะ ก็จะเป็นเชิงว่าแบบไม่ได้อยากใช้เวลาร่วมกันขนาดนั้น มีอะไรก็อาจจะเลือกไปทำคนเดียว แต่แปลว่าการเลือกไปทำคนเดียวต้องถามเหตุผลเขานะว่าเขาอาจจะอยากมีเวลาส่วนตัวตอนนี้เฉยๆหรือเปล่า หรือว่าแค่รู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะแค่ไม่อยากรบกวนเราด้วยซ้ำและอย่างความต่างก็จะเป็นเชิงแบบรักอิสระเฉยๆนะคะ อย่างปาเป็นคนชอบไปไหนคนเดียวเมื่อก่อน แล้วเราก็รู้สึกว่าเราสะดวกกับการไปไหนคนเดียว เพราะเวลาไปไหนไปไหนคนเดียวมันต้องไม่ต้องมีใครมารอเรา สมมติว่าเรามีแบบ to do list self care สักประมาณห้าอย่าง เราก็ไม่ได้อยากให้พี่หวานมานั่งรอเราทุกที่อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนั้นก็อาจจะเป็นวันที่เราแยกกันไปเลย แล้วเราค่อยมาเจอกันตอนเย็นกินข้าว แต่ถ้าสมมติว่าทุกๆวันหยุดเขาขอเวลาส่วนตัวแบบเดือนนึงมีวันหยุดสี่วัน แต่แบบขออยู่คนเดียวสักสามวัน แล้วก็วันนึงออกมาหาเรา แล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งวัน อย่างเงี้ยทุกคนอาจจะต้องพิจารณา quality เราน้อยไป
คือเขาอาจจะไม่ได้ไม่ดีแต่ว่าในเชิงความสัมพันธ์อะเวลามันต้องใช้ร่วมกันเรียก
ใช่ เออ
ว่าแบบนี้แล้วกันคือ red flag ในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราไม่ได้บอกว่าสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีแต่ว่าในความสัมพันธ์แล้วอะมันสามารถส่งผลในเชิงลบได้เพราะฉะนั้นอะในเรื่องของเวลามันก็เลยเป็นอะไรที่เราอะให้ความสำคัญตรงที่ว่าถ้าเรา
quality time มันสำคัญ
say yes กับความสัมพันธ์แล้วอะมันก็ต้องเป็นอะไรที่เราใช้ร่วมกันหรือว่าไม่อย่างนั้นอะคือมันเหมือนคนสองคนที่อยู่ห้องเดียวกันเป็น
อืม
roommate หรือเปล่ากับการที่แบบว่าใช้แค่แบบนั้นอะแล้วสุดท้ายมันคืออยู่ด้วยกันเพราะอะไร
การจะเริ่มต้นมีความสัมพันธ์ทุกคนต้องมีความรับผิดชอบร่วมกัน เราต้องตัดสินใจร่วมกันแล้วว่าต่อไปนี้เวลาส่วนตัวของเรามันจะน้อยลง มันจะเป็นเวลาของเรา เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรกิจกรรมไหนที่จอยด้วยกันได้ เราก็จะพยายามไปด้วยกันทำด้วยกัน ยกเว้นมันเป็นธุระส่วนตัวจริงๆ ที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขามาเหนื่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะบอกกันไปตรงๆว่าเออวันเนี้ยเราต้องไปทำงานอันนี้นะ รู้สึกว่าไม่อยากให้เธอเหนื่อยเดี๋ยวเธออยู่บ้านได้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเย็น ซึ่งอันเนี้ยเป็นการตกลงกัน
การตกลงกันจะเป็นการถามว่าไหมสักนิดหนึ่งคือเมื่อกี้มันก็เกินไปในเชิงที่แบบเขาอาจจะอยากไป
เออเออ เออเออ เออเขาอาจจะโอเคกับการนั่งรอด้วยซ้ำอืม
เนื้อไหมคือเพราะฉะนั้นอ่ะมันมันเป็นการคุยกันว่าโอเคเรามีอย่างนี้นะเรามี plan เป็นแบบนี้เราต้องทำแบบนี้นะเธอจะไปไหมเออแต่ถ้าเธอไปเธอจะต้องรอเยอะนะซึ่งอันเนี้ยฉันโอเคกับการไปคนเดียวนะได้ทั้งคู่เปิดโอกาสคือการคุยกันเออก็คือเป็นการเปิดคุยด้วยกันว่าว่าตกลงแบบไหนที่มันเจอตรงกลางอะไรเงี้ย
อืม อืม
happy ทั้งสองฝ่าย
ซึ่งจริงๆการที่แบบเป็นคนรักอิสระทำอะไรคนเดียวได้ อย่างปาที่แบบเป็นคนแบบนั้นมาก่อนเลยแรกๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ awkward เหมือนกันแต่พอเราคุยกันเราตกลงกันว่าเราถามกันมากกว่าว่าแบบอยากด้วยกันไหมอะไรเงี้ยมันทำให้คู่เราอ่ะได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นด้วยซ้ำ
เป็นการคุยกันอะที่ไม่ได้มีคำตอบ
อืม
ไว้แบบว่าเหมือนถามเฉยๆว่าไปด้วยกันไหมเออแต่ฉันว่าไปคนเดียวดีกว่าเออเธออยู่บ้านแล้วกันอันเนี้ยคือมัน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 ไม่ใช่การรักอิสระแต่มันเป็นการที่แบบว่าต้องการอยู่คนเดียวณตรงนั้นแล้วคือถ้าเขาไปด้วยไม่ได้ด้วยซ้ำอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยไม่ใช่
คิด เออ อืม ถัดมาค่ะ วิจารณ์จน toxic หรือว่าแค่เป็นคนช่างวิจารณ์เพื่ออยากให้เราปรับปรุง อันนี้ก็สำคัญ เราเคยเห็นความสัมพันธ์ที่แบบมันจะมีฝ่ายหนึ่งที่ based on ชีวิตจริงมากๆ ก็คือเห็น
เรียลิตี้จัดๆ
เออเห็นอะไรก็จะแบบคือวิพากษ์วิจารณ์ไปหมดเลยแล้วก็
คือคือมันไม่ได้โลกสวยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออคือแบบเป็นคนโลกแห่งความเป็นจริงจ๋ามากจนแบบถ้าเป็นผู้หญิงที่โลกสวยมากๆก็จะรู้สึกว่าแบบทำไมคนนี้มันมองโลกในแง่ร้ายจังวะเออมันมันทำไมมันตรงข้ามกับเราขนาดนี้ซึ่งเราเคยแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันยากมากเลยสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยจนมันต้องดูว่ามันต่างกันเยอะขนาดไหนด้วยสำหรับปานะเพราะว่าที่ปาเคยเจอมาคือมันต่างกันอย่างเงี้ยทุกคนคือมันหาตรงกลางยากแล้วมันมีจุดหนึ่งที่เราถามตัวเองว่าแบบเขาวิจารณ์ทุกอย่างแม้กระทั่งเราว่าทำไมเธอไม่ทำแบบนั้นล่ะ
มันดูขัดจังวะ
เธอทำแบบนี้สิ อะไรเงี้ย จนเรารู้สึกว่าเราไม่รู้แล้วว่าสิ่งที่เราทำมันดีไหม เราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง self-esteem ของเรามันหายไปเลย เพราะว่าเราอยู่กับคนนั้นมาหลายปีจนจนเราจำภาพตัวเองที่เขาพูดใส่เราอะแบบนั้นไปเลย ซึ่งอันเนี้ยมันกระทบมากๆทุกคน คือถ้าเขาให้ feedback ที่มันดีในเรื่องที่เราไม่ดีอ่ะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นความต่าง แต่ถ้าสมมุติว่าเขาวิจารณ์ทุกอย่าง แม้กระทั่งสิ่งที่เราเคยเชื่อว่ามันเป็นข้อดีของเราอ่ะ มันต้องคิดเยอะ
ตัวตัว criteria ที่จะมาบอกว่าอันนี้คือวิจารณ์ที่โอเคหรือไม่โอเคมันคือเรื่องของเหตุผลที่เขามี support ไม่ใช่แค่ว่าก็ฉันไม่ชอบอะก็อันนี้มันไม่ดีอะ
อืม อืม
ดีชอบอะไรพวกนี้เป็นคำที่แบบ
อืมมัน opinion มากเลยอืม
มันไม่มีบรรทัดฐานคืออะไรบรรทัดฐานคืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นการอธิถ้าสมมติเป็นการอธิบายคือไม่ใช่ว่าเราเข้าใจเราเราเห็นด้วยทุกเรื่องนะเราไม่ได้เห็นด้วยทุกเรื่องแต่ว่าเราเป็นการคุยแล้วแบบว่าเฮ้ยเราเห็นว่าแบบนี้อ๋อมันมีรู้แบบนี้อย่างน้อยเราเข้าใจว่าตัวรากฐานที่ทำให้เขามาเป็นข้อสรุปเนี้ยมันคืออะไรต่อให้เราจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยสุดท้ายเข้าใจแล้วเราจะรู้สึกว่าโอเคเราเห็นด้วยกับไอ้สิ่งที่เป็น
อืม อืม
source of มันเป็นไอ้ก่อนที่จะมาเป็น statement เนี่ยเราเห็นด้วยไหมเราไม่เห็นด้วยก็คือจบเนอะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่เขาก็มีเหตุและผลในสไตล์เขาส่วนเราจะรับมาไหมอันนี้เราก็รับเหมือนเราไม่รับก็ได้แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เสร็จปุ๊บเธอไม่ดีเธอไม่ดีอะเราเราไปต่อไม่ได้แล้วถ้าสมมติว่าคนแบบคนหัวอ่อนหนึ่งหัวอ่อนสองรู้สึกว่าเราเชื่อเขาเรารักเขาเขาพูดอะไรมาเราก็ฟัง
อยู่ที่เรา อืม อืม อืม
self-esteem มันก็จะต่ำลง พอต่ำลงปุ๊บเนี่ยอันนี้ทำไมทำไมข้อนี้มันถึงเป็น red flag เพราะว่าทุกคนควรมี self-esteem ที่สูง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเพราะไม่ไม่อย่างนั้นอะเราจะอยู่ชีวิตนี้ยังไง เราจะใช้ชีวิตยังไง เพราะฉะนั้นอะข้อนี้มันเลยเป็นอะไรที่มันเอฟเฟกของ self-esteem นั่นเองที่ทำให้มันมากลายเป็น red flag
แล้วก็ส่วนมากเราว่าผู้หญิงอาจจะเจอเรื่องการแต่งตัวนิสัยบางอย่างความจุกจิกบางอย่าง
เธอจู้จี้อ่ะ
เธอแต่งหน้านานอ่ะเธอเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เออเยอะอย่างเงี้ย
เออ
เยอะ
เยอะคืออะไรเยอะของแต่ละคนไม่เท่ากัน
เออเยอะก็ต้องอ่ะ มันไม่เป็นไรนะการการพูดพูดเร็วๆอะแต่ถ้าสมมติจะคุยกันอะมันก็ต้องอธิบายว่าไอ้เยอะเธอคืออะไรเธอเป็นคนที่แบบโอเค
ต้องบอกเขาว่า เออ
ทุกอย่างโอเคทุกผู้ชายไม่ได้ลงรูปไม่ได้อะไร ก็คือไม่ถ่ายรูปกับอีกคนหนึ่งที่แบบเขาลงอินสตาแกรมของเขาเขามีเพื่อนเขานู่นนี่นั่นเขา
อืมอืม
happy กับการที่แบบเขามีคนกดไลค์เขาเห็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกลับกลายเป็นว่าอีกคนหนึ่งบอกว่าเยอะอะไรเงี้ยมันก็ต้องเป็นการคุยกันว่ามันมันมีความต่างกันอยู่ในสิ่งที่เราเราชอบเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม
มันก็จะเห็นภาพว่าอ๋อคำวิจารณ์ของเขาเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะจากคนคนนี้ที่มันแตกต่างกับเรา เราจะได้รู้ว่าเขาวิจารณ์ได้แต่เราจะไม่ take it personal ขนาดนั้น
อืม
เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่ระหว่างเรากับเขาข้อต่อมาคือเป็นคนที่ไม่แสดงออกทางความรู้สึกไม่ไม่ไม่แสดงออกถึงความรักความใส่ใจ กับอีกอันหนึ่งคือแค่เขาบอกรักไม่เก่ง คืออันเนี้ยมันก็จะมีจริงๆอันนี้บอกว่าเป็นปัญหาเยอะเหมือนกันนะที่แบบบางคนรู้สึกว่าเขาไม่เคยบอกรักฉันเลยโอ้โหแต่คือ
แฟนไม่ค่อยบอก
service ขนาดเนี้ยดูไม่ออกเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือมันจะมีความต่างกันอยู่ตรงที่ว่า
เออ แล้วเอาสมมติเราเราไลน์บอกเขาว่าป่วย
สมมติเราไลน์บอกเขาว่าป่วย แล้วเขาก็ไม่สนใจเลยก็แล้วแต่ you you ก็จัดการเองสิหายากินสินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหรือกับอีกอันหนึ่งคือเขาติดงานแต่เขาก็สั่งยาสั่งข้าวสั่งอะไรมาให้ คือเขาอาจจะไม่ได้บอกว่าเขารักคุณเขาเป็นห่วงคุณแต่ว่าเขาแสดงออกทางอื่น ด้วยการเป็นการ service คืออันเนี้ยมันก็ต้องกลับไปดูที่ love language นิดนึงนะว่าแต่ละคนเนี่ยมี love language ต่างกันไหมแล้วแต่ละคนแสดงออกทางความรักยังไง บางคนแสดงออกทางความรักด้วยการพูด บางคนคือในเรื่องของการ service act of service ก็คือการดูแล
ดูแล
หรือว่าบางคนคือ gift คือให้ของขวัญมีนู่นนี่นั่น
อืม
หรือว่า physical touch อาจจะมากอดมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไหมมากอดมา
อืม อืม แบบบอกรักเป็นคำพูดไม่ได้แต่ว่าอะกอดนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืมเพราะฉะนั้นนะอันเนี้ยมันก็ต่างกันอยู่ตรงที่ว่าเขาไม่สนใจไม่ใส่ใจเราเลย หรือเขาแค่มีภาษารักแบบอื่นที่ไม่ใช่แบบที่เราคาดหวังว่าจะได้รับ
อ่า
แต่ว่าถ้าคุยกันก็จะเข้าใจ
อันนี้ผู้หญิงเป็นกันเยอะนะคะโดยเฉพาะเรื่องที่แบบแฟนไม่บอกรัก
ข้อต่อมาไม่ให้ความสำคัญหรือเพราะงานยุ่ง คืออันเนี้ยบอกว่ามันเป็นปัญหาของยุคนี้วัยนี้
ใช
ที่เป็น่วัยสร้างตัวและทุกคนตะเกียกตะกาย ที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วมาก งานสำคัญมากๆ ความสำเร็จสำคัญมาก คือแบบปากท้องสำคัญอะเออ เพราะฉะนั้นอ่ะคือมันก็จะเป็นความต่างกันอยู่ที่ว่าคือเขาไม่สนใจฉันเลยหรือว่าจริงๆแล้วคือเพราะงานยุ่ง
อย่าง red flag มันก็จะเป็นในเชิงว่าเราชวนไปไหนแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยอาทิตย์นี้ยุ่งอะเราชวนไปไหนแล้วเขาก็ยุ่งตลอดเลยคือบอกปัดด้วยความว่าเอ้ยช่วงนี้ยุ่งอันนี้อาจจะต้องพิจารณาแล้วว่าถามถามสิบครั้งเนี่ยมันยุ่งขนาดนั้นไหมหรือว่าถ้ามันยุ่งขนาดนั้นอะมันพอจะมีเวลาอื่นให้เราได้ทำอะไรด้วยกันบ้างหรือเปล่า
อืม คือมันยุ่งจริงๆหรือเปล่า หรือเขาหาเวลา initiate เองก็ได้
ไป
คือเขาก็อาจจะมีแบบโอเคเวลาที่เราถามไปเขาอาจจะไม่เคยว่างเลยแต่พอเขามีเวลาที่เขาพอจะแทรกได้เนี่ยเขา
เออ อืม แต่ว่า เออ
initiate ขึ้นมาไหมไปนี่กันสิ
แบบโทรหาเราไหม มากินข้าวกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอได้
อืม
แต่แบบอย่างอันเนี้ยถ้าเป็นความต่างก็อย่างที่เล่าเพราะว่าพอมันเป็นวัยนี้ใช่ป่ะทุกคนจะโฟกัสที่ไม่เหมือนกันสมมติผู้หญิงสามสิบอาจจะเริ่มโฟกัสแล้วว่าอยากแต่งงานหรือเปล่าสมมติอยากสร้างครอบครัวหรือเปล่าแต่ผู้ชายบางคนเขาเพิ่งตั้งตัวได้ทุกคน
อืม อืมอืม อืม
เขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเราทำเพื่อครอบครัวเราเลยนะเพื่อแบบสมมุติว่าเราแต่งงานกันเธอจะได้สบายขึ้นนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ผู้หญิงบางคนก็แบบอยากได้ service นิดนึงเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันคุยกันได้
อืมก็คืองานยุ่งอ่ะไม่ได้ผิดแต่ว่าความสำคัญต้องมีอยู่อย่างที่บอกไม่งั้นก็คือแบบถ้ารู้สึกว่าเป็นวัยสร้างตัวยังไม่ออกความสัมพันธ์ก็อย่าเพิ่งมีนึกออกปะคือถ้าสมมติว่า
เออ
you จะไม่มีเวลาให้กับการสร้างความสัมพันธ์หรือการดูแลความสัมพันธ์เลยอ่ะไม่มีไหม <laughs> ในช่วงนี้เอาให้พร้อมก่อน
เออ เออ
แล้วอยากมีค่อยมีไหมเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคืองานยุ่งเราก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าคือเราต้องมีการ balance ระหว่างในการให้ความสำคัญแล้วก็ในเรื่องของการจัดการเวลาโอเค ต่อมานี้คือเห็นแก่ตัวหรือแค่รักตัวเอง คืออันเนี้ยคือ self love มันถูกแบบช่วงเนี้ยมันอ่ะประมาณสี่ห้าปีหลังแล้วกันนะถูกพูดถึงเยอะ
พูดขึ้นมาเยอะ
self love แล้วบางทีก็แบบเอ้ยมันหรือมันนี่เห็นแก่ตัวไหมหรือว่าอะไรเงี้ยคือหรือว่าบางคนในสังคมไทยเองอะความเกรงใจมันสูงแล้วก็รู้สึกว่านี่ที่ฉันมีความรักตัวเองนี่คือฉันเห็นแก่ตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวก็คือฉันจะต้องได้คือมันก็อะไรของฉันทุกอย่างมันต้องแบบ based on self center อะจะต้องเป็นฉันฉันจะต้อง happy แบบนี้ฉันจะต้องนี่นั่นแบบนี้
อืม ฉันอยากกินอันนี้ฉันอยากทำอันนี้อยู่ท่ามกลางทุกคนก็จะแบบฉันจะเอาอันนี้
โดยที่ อืม โดยที่ไม่สนใจคนรอบข้างเลย
เอออันเนี้ย
ว่าใครจะเป็นยังไงรู้สึกยังไงอะไรยังไงบ้างสมมุติว่าเรามองในเชิงที่เราสมมติว่าถ้าเห็นเห็นแก่ตัวเลยอะเหมือนแบบฉันอยากกินสเต็กวันนี้ฉันต้องได้กินสเต็กไปกับเพื่อนที่แบบไม่กินเนื้อแล้วคนอื่นๆก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยอยากกินแบบอื่นบ้างเอ้ยแต่ไม่ได้จะต้องเข้าอะไรเท่านั้นที่มีสเต็ก
อืมอืม
only อันนี้ก็จะเป็นแบบ self center มากๆเออหรือว่าไม่สนใจคนรอบข้างหรือว่าถ้าสมมติอีกแบบหนึ่งถ้าสมมติว่าเป็นคนที่แบบโอเครักตัวเองนะเฮ้ยอยากกิน
อย่างเงี้ยไม่ได้
healthy แต่เข้าร้านไหนก็ได้นะเดี๋ยวเราไปหา healthy healthy option ของเราเองหรือว่าเราเป็นการดูแลในเชิงอื่นๆเองเฮ้ยวันนี้ถ้าสมมติกินไม่ดีเดี๋ยวเราไปออกกำลังกาย
จะไป เลือกเอง
self love อ่ะ you นอนเร็ว self love นึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่อันเนี้ยก็สามารถสังเกตได้ว่าแบบเฮ้ยเวลาเขาอยู่คนรอบข้างหรือแม้แต่อยู่กับเราเองอ่ะเขาเป็นยังไงคือ
อืม
based on เขาคนเดียวเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยอืมข้อต่อมาเขาจะไม่เคยอยู่เลยในเวลาที่เราต้องการเขาหรือเขาแค่เป็นคนที่ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวบ้างในบางครั้งคือต้องบอกว่าคือเราจะเคยได้ยินมาแต่ไหนแต่ไรเนาะว่าแบบว่าจะดูคนให้ดูตอนที่เราลำบากว่าเอ้ยตอนที่เราลำบากอ่ะเขาอยู่ไหมเขาอยู่กับเราไหมหรือว่าเขาอยู่กับเราแค่ตอนที่เรา
อืม อืม อืม
happy เรามีเราอะไรพวกนี้เฉยๆอันนี้มันก็สามารถดูได้ในเชิงที่ว่าเฮ้ยช่วงที่เราป่วยบ้างล่ะหรือว่าช่วงที่เรารู้สึกว่าเราท้อแท้เราเครียดเราอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นยังไงบ้างหรือว่าแบบเขา
รถเสีย
support ใจเราแค่ไหนคือพวกนี้เราต้องบอกว่าเราไม่ได้มองในเชิง support ว่าแบบว่าเออเรื่องเงินนะคือเรื่องเงินพูดยากมากเลยสมัยเนี้ยแบบบางคนก็บอกว่าโอ้เขาแบบอืมใจดำมากเขาไม่ให้ฉันยืมเงินด้วยเขาอาจจะเคยเจอเรื่องราวมาไง เออเรื่องเงินมันก็ sensitive แล้วกันให้ให้มองว่าในเชิงแบบ support ด้านใจก็ได้ support ด้านอื่นๆเรื่องเวลาเรื่องอะไรพวกอย่างเงี้ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันหรือว่าไอ้เรื่องของการที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยเอ้ยเขาก็หายไปบ่อยนะแต่เป็นการหายไปเพราะว่าเขาเป็นคนแบบนี้เป็นอย่างนี้มาอยู่แล้ว
อืม เขาเครียดแล้วเขาขอจัดการตัวเองแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเขามาหรือว่า
อ่าอืม
อาทิตย์นึงขอพักวันนึงเล่นเกมสามชั่วโมงเดี๋ยวมาคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ให้พื้นที่เขาได้
เออ ใช่ก็คือแบบคือมันก็ต้องดูในระยะยาวแล้วก็ดูในณตอนที่เรามีปัญหาคือแต่ละคนก็ต้องมีการพื้นที่ส่วนตัวบ้างแหละแต่ว่าการพื้นที่ส่วนตัวนั้นอะมัน
อืม กระทบพื้นที่ของเราไหม
เออมันกระทบพื้นที่ของเราไหมแล้วในวันที่อีกคนนึงต้องการอ่ะเออเขาเขาสามารถสละตรงนั้นมาช่วยตรงไหนได้บ้างไหมอะไรเงี้ยในการที่แบบ
อืมอืม
relationship เนี่ยมันไปต่อได้
อืมคืออาจจะไม่ใช่อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ standby อยู่ตรงนี้แต่ว่าไม่ใช่แบบเฮีย
อืม อืม มีพื้นที่ส่วนตัวได้
เออมีพื้นที่ส่วนตัวได้แต่ว่าแค่เป็นในบางครั้งที่เรามีปัญหาเขาอยู่ไหม
อืม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเพราะว่าแปลว่าส่วนมากผู้หญิงอะเคยได้ยินหลายครั้งมากเลยว่าเพื่อนรอบๆตัวจะตกหลุมรักคนบางคนที่แบบชอบมาอยู่ด้วยตอนรถเสียเว้ย
อ
คือมันืเป็นสิ่งที่เราได้ยินแล้วเราว้าวมากเพราะว่าแบบเคยได้ยินเพื่อนพูดว่าแบบเออปกติก็เป็นคนธรรมดาเลยค่ะแบบดูแลตัวเองได้แต่มันมีวันนึงที่เรารถเสียเรารู้สึกว่าเรากลัวมากเลยแต่แบบเขามาเลยอะเขามาทันทีเลยอะแบบเขามาอยู่ด้วยตรงนั้นอะไม่ใช่แค่โทรมาถามว่าเป็นไงบ้างอะ
ม อื
เออบางคนก็คือประทับใจไปเลยซึ่งปารู้สึกว่าเออปาเข้าใจเพราะว่าพอฟังอะคนเรามันจะมีความกลัวไม่เหมือนกันผู้หญิงบางคนขับรถเขากลัวอยู่แล้วเว้ยกลัวการถูกชนกลัวการมีเรื่องยิ่งอยู่คนเดียว
ม อ่า อ่าเรายิ่งรถเสียแล้วเขาลงมาจากรถอยู่คนเดียวใช่
ทำไม่ถูกอีก เอออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเออบางอย่างมันก็จะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้นีดหรอกแต่บางคนถ้าเขาแบบดูแลตรงนี้เราได้อะมันก็ถือว่าโอเค
อืมโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิบข้อหลักๆแล้วกันที่เปรียบเทียบไปเห็นว่าเอ้ยความต่างมันอาจจะใกล้เคียงกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็น red flag เออว่าว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ถ้าเจอให้ระวังหน่อยก็ดีหรือว่าแบบถ้าเจอแล้วเราไม่แน่ใจว่านี่คือมันเป็นความต่างเฉยๆคือ red flag คุยกันคุยกันว่าไอ้สิ่งเนี้ยที่อยู่ทำอยู่เนี่ยมันมีรากฐานมาจากอะไรหรือว่า out of nowhere เลยไม่มีมาจากอะไรเลยไม่ได้มีอะไรเลยอยากเป็นอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้อง
อยากนอน
consider แล้วว่าเราจะอย่างน้อยๆอ่ะเราจะได้รู้ว่าเราคุยกับคนนี้อยู่ที่เขามีลักษณะแบบนี้แล้วเราจะไม่โดนเขา
อะไรอย่างงี้
manipulate ได้ง่ายขึ้นเออไม่ได้ง่ายง่ายขนาดนั้นถ้าเราเข้าใจว่าอ๋อเขาไอ้นี่อะไรเงี้ย
อืม อย่างที่พี่หวานพูดค่ะแปลว่ามันทุกอย่างมันคือเจตนาว่าเป้าหมายจริงๆของเขาอะในการทำสิ่งสิ่งนี้มันคืออะไรเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราคุยกันเราสื่อสารกันแล้วเรารู้แล้วว่าจริงๆอะมันเหมือน red flag เลยนะอันเนี้ยเราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองแล้วว่าเราจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้เพราะสุดท้ายถ้ามันเป็น red flag จริงๆแล้วมันเป็นข้อที่เราอาจจะรับไม่ได้จริงๆอะ
เรารับไม่ได้แล้วเขาไม่พร้อมที่จะแก้ไขเขาปรับไม่ได้
เออเราก็ต้องอาจจะต้องถอยแหละเราต้องมีอาจจะต้องถอยมานิดนึงแล้วก็ดูแล้วว่าเราจะเอายังไงกันต่อแล้วเพื่อนล่ะคะเคยเจอ
อืม
red flag ข้อไหนในความสัมพันธ์บ้างหรือเปล่าเคยเจอ red flag ที่เหมือนกับความต่างบางอย่างแล้วคิดว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ red flag บ้างไหมแล้วจบลงยังไงสามารถคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะก็มาแชร์ให้ฟังในเรื่องของความแตกต่างของ red flag หรือว่าอะไรที่เราควรเฝ้าระวังไว้เพื่อไม่ให้มัน lead ไปสู่ toxic relationship นะคะก็ขอบคุณมากๆนะที่ติดตามแล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยกด subscribe ก็สามารถกดได้เลยนะคะแล้วก็สามารถกดไลค์กดคอมเมนต์แชร์กันได้นะเพราะเราอยากให้สังคม Grab and Grow เนี่ยเราโตไปด้วยกันค่ะก็เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะที่ Grab and Grow โตไปด้วยกันค่ะ